เพียงแค่ก้าวเข้าไปในโถงทางเดิน ฉันก็ได้ยินเสียงดังซุบซิบรอบตัวแล้ว เกิดอะไรขึ้น เธอลืมไปแล้วเหรอแซนดรา นี่คือวันจันทร์นะ โอ้ย อีกแล้วเหรอ เหยื่อผู้โชคร้ายอาทิตย์นี้เป็นใครอะ โดโรธี โดโรธี <laughs> ดูเรื่องน่าอายที่หล่อนทำลงไปสิ ก็นั่นคือรูปภาพของสาวแสบประจำโรงเรียนโดโรธีกำลังไปเดทกับเสี่ยกระเป๋าหนักคนหนึ่งเบนกับฉันไม่สนใจเรื่องพวกนี้ แต่คนพวกนั้นกลับกันเลย นี่อยู่นั่นไง นี่ก็เป็นจันทร์ที่3ติดกันแล้ว ที่โรงเรียนของเรานั้นกลายเป็นเขตซุบซิบอลหม่านทำไมน่ะหรอ เมื่อสัปดาห์ก่อน ก็มี QR code จากไหนก็ไม่รู้โผล่มาติดตามล็อกเกอร์บางอัน ด้วยความสงสัยเราก็สแกนดู และเข้าไปที่บล็อกปริศนาโดยคนที่เขียนชื่อว่าอัศวินเงียบ เขาบอกว่าเขาอยากจะแฉโฉมหน้าที่แท้จริงของโรงเรียนที่มีชื่อเสียงแบบนี้ ก็ทุกๆวันจันทร์ตอนตี 2พวกเขาก็จะแฉความลับอันดำมืดของใครสักคนออกมา และความลับแรกก็เป็นของกัปตันทีมบาสเกตบอลขวัญใจมหาชนลูอิส ปรากฏว่าเขาจงใจล้มในการแข่งขันรอบสุดท้าย โรงเรียนคู่แข่งที่แฟนแอบๆของเขาอยู่จะได้ชนะไป ตอนแรกทุกคนก็ไม่เชื่อนะ แต่แล้วก็มีคนเจอทวิตเตอร์ของแฟนสาวเขา ซึ่งเธอลงรูปฉลองชัยชนะลงไป ก็นั่นแหละค่ะ ทุกอย่างกระจ่างออกมาทันที ลูอิสเสียตำแหน่งกัปตันทีมในทันที และทั้งโรงเรียนก็พากันแบนเขา ระหว่างที่ทุกคนกำลังฮือฮากับเรื่องนั้น ความลับต่อไปของจันทร์ถัดมาก็ปรากฏขึ้น รอบนี้เป็นของครูเวอร์ทิงครูคณิตสุดป๊อปของเรา ห้องของครูขึ้นชื่อเรื่องผลการเรียนระดับท็อป แต่ปรากฏว่าเขามักจะไม่ตั้งใจ ปล่อยข้อสอบให้นักเรียนของเขาก่อนการสอบทุกครั้ง ข่าวลือนั้นดังไปถึงหูครูใหญ่ แล้วเขาก็ให้คนไปสืบเรื่องนี้ดูทันทีโชคไม่ดีนักที่มันเป็นเรื่องจริง ครูเวอร์ทิงก็เลยโดนไล่ออก และอย่างที่คุณได้ยิน คุณนายโดโรธีก็กลายเป็นเหยื่อรายที่3ไป เอาจริงๆนะ เธอก็ไม่ใช่คนที่นิสัยดีอะไรหรอก เธอน่ะเป็นฝันร้ายของเด็กใหม่ด้วยซ้ำอะทำให้ความลับอันน่าอับอายของเธอหลุดออกมา ทุกคนก็ดูจะสะใจแล้วก็พูดถึงไม่ยอมหยุด แมรี่เพื่อนซี้ของฉันก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นเพราะว่าโดโรธีเป็นคู่แข่งตำแหน่งตัวแม่ของโรงเรียนกับเธอ ตอนพักเที่ยงเราก็ไปที่โรงอาหารกัน แต่น่าแปลกที่ไม่มีใครต่อแถวซื้อข้าวเที่ยงเลย พวกเขาต่างยืนมองอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ ปรากฏว่าโดโรธีอยู่ที่นั่น นั่งที่โต๊ะอยู่ลำพัง เพราะว่าไม่อยากพลาดโอกาสที่จะซ้ำเติมคู่แข่งที่แค้นกันมานานแสนนาน แมรี่ก็เดินตรงไปทันที เป็นอะไรเหรอ แฟนหัวล้านของเธอไม่พาไปกินมื้อเที่ยงหรือไงอะทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกมาจากปากแมรี่ ทุกคนก็หัวเราะลั่นออกมาทันที เบนจามินกับฉันต้องลากแมรี่ออกมาเดี๋ยวนั้นเพื่อเลี่ยงการประทะที่อาจจะเกิดขึ้น ทำอะไรของเธอเนี่ย ฉันยังไม่หายสะใจเลย แบบนั้นไม่น่ารักเลย ไม่ต้องไปยุ่งหรอก ฮะ ก็สมควรโดนแล้ว เธอก็รู้แก่ใจนี่ว่านางนั่นเนี่ยนิสัยเสียขนาดไหน นี่เธอลืมไปแล้วเหรอว่านางนั่นหาเรื่องเธอยังไง ก็จริงแหละ ฉันเองก็เป็นหนึ่งในเหยื่อของโดโรธีตอนที่เพิ่งย้ายมา เบนกับแมรี่เป็นคนที่ช่วยฉันเอาไว้ ตอนนั้นมิตรภาพล้ำค่าของเราก็เริ่มขึ้น ตั้งแต่ตอนนั้นเราก็กลายเป็นแก๊งนักเรียนสามหน่อที่ฉลาดที่สุดในโรงเรียนเลย ดีมากใช่ไหมะ แต่ว่าดราม่าช่วงนี้กระทบการเรียนของเราอย่างเลี่ยงไม่ได้ เหมือนกับว่าพวกนักเรียนมากันเพื่อซุบซิบเม้ามอยข่าวเท่านั้น และทุกคนก็คุยกันในห้องไม่หยุดทำให้ตั้งสมาธิในการเรียนลำบากเป็นพิเศษเช้าวันจันทร์กลายเป็นอีเวนต์ใหญ่ของโรงเรียนทุกคนตั้งตารอกันใหญ่เดาว่าใครเป็นรายต่อไปพร้อมกับเรื่องอันน่าอับอายที่ไหลล่วงมาอย่างต่อเนื่องว่าจัสตินที่ทำเท่เคี้ยวหมากฝรั่งอยู่ตลอดเวลาที่จริงแล้วเขาทำเพื่อปกปิดเรื่องกลิ่นปาก ส่วนจูเลียจอมขยันก็ซื้อเรียงความของเธอมาทางอินเทอร์เน็ตนักพ่นสีในลานจอดรถที่จริงแล้วไม่ใช่ใครแต่เป็นพ่อเด็กดีอย่างแบรนดอนชัดเจนเลยว่าใครๆก็เป็นรายต่อไปได้ทั้งนั้นน่ะทำให้ทุกคนเริ่มแตกตื่นและภาวนาไม่ให้ชื่อตัวเองเป็นที่พูดถึงทุกๆเช้าวันจันทร์ฉันมาถึงโรงเรียนเพื่อเห็นทุกคนสภาพเหมือนซอมบี้เพราะว่าพวกเขาตื่นทั้งคืนเพื่อรอโพสต์ของอัศวินเงียบบล็อกเกอร์ปริศนาจะต้องเป็นหนึ่งในพวกเราแน่ถึงได้รู้ความลับส่วนตัวแบบนี้ทำให้ทุกคนระแวงกันและกันเป็นพิเศษ เรื่องวุ่นใหญ่เลยอ่ะมันต้องจบได้แล้วนะเราต้องหาตัวอัศวินเงียบแล้วก็หยุดเรื่องนี้แต่แมรี่ไม่เอาด้วย เราจะไปหาตัวเขาเจอได้ไงก่อนเบาะแสก็ไม่มีเลิกเสียเวลาเถอะเราไปตั้งใจเรียนกันก็พอแล้วเซนราไม่มีทางที่เขาจะไม่ทิ้งร่องรอยไว้หรอกเราแค่ต้องร่วมมือกันไม่ถ้าเธออยากทำก็เชิญทำคนเดียวเลยเป็นอะไรไปอ่ะปกติเธอจะเป็นคนแรกที่เลี่ยงดราม่าแบบนี้นี่เพราะว่าเราอาจเป็นรายต่อไปไง แล้วไงฉันไม่กลัวหรอกนะเพราะว่าไม่มีอะไรต้องปิดนี่แล้วเธอก็เดินหน้าบูดออกไป แมรี่อาจจะไม่แคร์แต่ว่าฉันแคร์นะคืนนั้นฉันพยายามปะติดปะต่อเบาะแสเข้าด้วยกันมือถือฉันก็มีแจ้งเตือนเด้งโอ้ 2:00แล้วสัปดาห์นี้เป็นของใครกันเนี่ยฉันกดเข้าไปดูและนั่นคือแมรี่โอ้ไม่นะนี่มันเกี่ยวกับเรื่อง